อ่ะ ถ่ายละ พูดเลยหน่อยนะครับ ถ่ายแล้ว
ไม่พูดครับเขาเป็นคนดี
อ่า
โอเคเป็นคนที่ไม่พูดงั้นเลิกขายเอ้ยไม่ใช่
ใจเย็นใจเย็น
แต่คนที่มันอยู่ด้านบนนี่คือพูดเลยหน่อยก็ได้นะที่บอกว่าไม่พูดอะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
มาเล่นซอมบี้ตามสัญญา part ที่แล้วแต่เลยมาวันหนึ่งไม่เป็นไร
โอเคนะครับ ไม่เป็นไรได้ไง
ขอไปเก็บเลือดกันได้ไหมล่ะ
ใช่ไม่เป็นไรไปแล้ว ไม่เป็นไรไปแล้ว
ใครห้ามเราไปดิ
ไปแล้วไปแล้วจำเล่นแล้วจำ
โอเคไม่ตัดละ
สีอะไรเป็นสีเอ่ย
เล่นแล้วจะตายแล้ว
เออ
คือม้วนแท้
สีแดงเป็นซอมบี้
เหมือนพี่เดมอนเลย
โอเคสีแดงเป็นซอมบี้นะ
อะจริงหรือ
เคมเบิล
เออ
จะได้ยินเสียงอะไรดังไหนก็ขออภัยนะครับผมพอดีบ้านเสียงดัง
คนที่จำเลย
โอเคเป็นซอมบี้
หน่อย
อ่ะซอมบี้ตัวอะไรดี
ฮะคนไม่เห็นเหรอสีแดงมันซอมบี้ไม่เห็นไอ้บ้า
พวกเราเป็นซอมบี้เพื่อน
อ่ะเออใช่
พวกเราเป็นซอมบี้เพื่อน
ไป ระเบิดสีแดง
แต่กล้องนี่แบบ
เดี๋ยว
เออใช่เราเอาอยู่ใกล้
กระตุก
หลงหลงลืมลืม
เดี๋ยวเลย
พูดเองลืมเอง
มาเป็นแท่งเลย
เอาอยู่ในฐานคณะตอนนี้เป็นคนฮะ
เฮ้ย
นะ
อยากจะขึ้นไปตรงนั้นมาตัว
ต้องตัวนี้แล้วล่ะต้องวันนี้ต้อง
ซอมบี้ใช้
เออ
ตัวนี้แล้ว
rocket jump
จริงดิ
ล่ะ
ได้ไหมอะ
เฮ้ยไม่ได้เอาเวียงเลอร์มา
ต้องเอาอันนี้แล้วล่ะ
ซอมบี้ใช้ rocket jump ได้ไหม
งั้นไปเอาไปกัน
ต้องเอาอันนี้แล้วล่ะ
เราแค่จำ
ไม่ได้มั้ง
ไม่ได้
เฮ้ยมันโกงไปหน่อยนะ
ไม่เป็นไรเกรงใจ
เออ
ใช้
เราไม่
คือ
rocket
เล่นตรงนี้
ส่วน
jumper
หรอกนะ
ใครที่ไปดูคลิปที่แล้วก็ไปดูได้นะครับ เป็นกฎ
จะได้ดูไม่รู้เรื่อง
เป็นคลิปแนะนำนะครับ
เดี๋ยวดูไม่รู้เรื่องเพราะว่าคลิปที่แล้วอธิบายกฎแล้ว
เราให้เวลา 3 2 1เอ้ยผิด channel เปล่า น้ำมัน Comic World ไม่เข้าใจมุกเหรอเนี่ย
ขอโทษครับพอดี
ไม่เข้าใจเรื่อง
เราไม่เข้าใจมุกนะครับผม
ทีวีทีวีเฮ้ย
เราว่าไปอยู่ที่อื่นเดี๋ยวเราอยู่ที่อื่นนะ
กลับตันดูทีวีกันมาดูทีวีกันหน่อย
มันขึ้นไม่ได้ปะ
มาลงมา
เรามาดูกัน
เปิดให้มาดิ ไอ้
โอ้ยมาดูกันช่องไพโลเกมเมอร์ไหนไหนไหน โอ้โห โหหนุ่มสนุกมากเลยไพโลเกมเมอร์
สนุก
นั่นหนังบูหรือมัดใจนั่นหนังบู
สนุกจนต้องยิงทิ้ง นับสิครับรออะไรซอมบี้นับไม่บ่ลืม
ใช่
เออ
คนจะนับเหรออย่าเพิ่งนี่เตรียมการไม่เสร็จเอ้ยแต่
นั่นดิ
โอเคโอเค
เกิดตรงนี้ เฟลนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยกับไอตัว
เฟลก็
ไฮไฟเลต
ไม่รู้
เฟลนี่คือ ตามยถากรรม something like that
การไม่ขากรรม
something like that
เออแต่ที่ถ่ายได้ 10 นาทีนะถ่ายได้แค่10
โดนซ้ำ
นาทีเป๊ะ
ทำไมมันได้แค่นั้นล่ะครับ
แล้วจะได้ยินเสียงไหมเนี่ย
เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเต็มมันไม่ใช่ตัวเต็ม
แล้วถ้าเกิด 10 นาทีและเกิด 10 แล้วถ้าเกิด10 นาทีจุด0 0.01 วิอ่ะ
เนียนแน่นอน
ได้ไหม
ตัว
เห็นแล้ว
เอายังเอายังเร็วเอายัง
เริ่มเลยย่างเนี่ย
นะ
เริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่ม
ไป
ไปลุย
ไปไป
เฮ้ย นับ
อันนี้เนียนแน่นอน
let's go let's go
เฮ้ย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 กลับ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 
ตาดีขนาดไหนก็มองไม่เห็นอะ
กลับก่อน
รูดก่อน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 
อะไรวะ
รูดก่อน เฮ้ย
อุ้ยเกือบล่วง
หวังว่าจะไม่รู้กันนะคนเนี้ย
ถ้าเกิดเฟลนี่คือตามยถากรรม something like that เอ้ยล่วงจริงๆด้วยไปแล้ว
ตัวรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ไห
อยู่ด้วยคนอยู่
I'm
นั่นไงนั่นไง
ตรงนี้ปะวะ
for you
ใครวะน่ะ
ใครวะ
เจมส์
ใครวะ
เฮ้ยมาจากไหนมาจากไหน
ใครวะ
เออโซนิก
ไอ้เหี้ย
โลนิก
นี่มันเนกาโซนิกทีเอ็ดวอลเฮด
ลืมว่าห้ามใช้ปืน ลืมว่าห้ามใช้ปืนเดี๋ยวยิงไปดอย
เนี่ยเลยก็ใส่ถึง มันอยู่ไหนไว้ตัวนึงอ่ะ
ไหนวะ
โอ้โหเนียนไปไหนวะเนี่ย
ตัวนึงรู้แล้วมันอยู่ไหนกูรู้แล้วมันอยู่ไหน
มันอยู่ไหนวะน่ะอีกตัวนึงอ่ะ
มันต้องอยู่แถวๆบนเนี่ย
What are you doing?
อยู่ไหนอยู่ไหนให้อยู่ไหนวะ
ไปแล้ว
มันไปแล้วมันหนีไปแล้ว
teleport ไปแล้ว
ไหน
เฮ้ยคนมี 3
teleport อยู่
เป็นผู้
ชีวิตใช่ไหม
ประตูเว้ย
ใด คนมีสามชีวิต
ย่า
ตัวเหลือ 2อะ
รู้แล้วว่า teleport มันอยู่ไหน
สัตว์ซอมบี้ก็
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไหม
ไม่จำกัดแล้วเราจะเล่นไปทำเพื่อ
I don't know
เพื่อความเฮฮาปาจิงโกะ
ถ้าเกิดคลิปนี้มาแบบ
ปาจิงโกโอโลใหญ่
ถ้าเกิดคลิปนี้แบบพูดไปพูดมาแล้วมันก็แบบยังไงอะแล้วมันแบบตัดฉากไปเลยแบบมาจบคลิปเลยก็ไม่เป็นไรเพราะว่า อาจจะแค่10 นาที
ทำไมไม่โหลดตัว เต็มมาล่ะครับ
I see you กูซีแล้วกูเห็นแล้ว
มันต้องซื้อ
What are you doing?
กูเห็นแล้วเพื่อน
มันต้องซื้อไม่ได้โหลด
เฮ้ย teleport ใคร
ไปไหนแล้ววะน่ะ
มั้ง
นะ
ถ้าเกิดใครรู้แบบ
teleport ของไอตวงตวงลาก่อน teleport นาย
มันอยู่ไหนวะ ไอ
โอ้
ตัวหัวหน้าวงการตีกวงเนี่ย
เดี๋ยว
มาจากไหนมาจากไหนนะ
อุตส่าห์แอบมาอย่างแบบเนียนๆ
How to combat เอ้ยอย่า zapper ดี
อย่าแซฟ
ไลอยู่
เออลืมไปไปไม่ได้เนี่ยมันต้องจิ้มนี่หว่า
โอ้
แซปไม่ได้แซปอย่างเดียว
จิ้มทุกทาง
แซฟอะไรแซฟอยู่
เฮ้ย
แซปอย่างเดียว
ฮะแฟบเลยเหรอ
มันวิ่งช้าเหลือเกิน
แฟบ
แฟบ
สิ
ที่เอาไว้ซักผ้าไปแฟบที่เอาไว้ซักผ้าไป
อะไรแฟบซักผ้าเหรอ
ใช่ครับอุ้ย
อ๋อ
พอฉันคือ
นี่ Angel with a shotgun Angel with a shotgun นี่นอน
แบทแมน แบท
พูดถึง Angel with the Shotgun เราพูดถึง
I am the angel with the shotgun
คนที่ ไปบวชอยู่ตอนนี้
ปืนสั้นใช่ไหม shotgun
แล้วกูมาทำไมตรงนี้เนี่ย
ถ้าเกิดเสียงดังหน่อยก็ทางบ้านก็ นะครับ
ทางบ้านก็คือมีบ้านนะครับบ้านเหนืองคา
ครับไม่เหมือนกัน
เฮ้ยตรงนี้ปีเตอร์พาร์เกอร์เข้าสิงแล้วตัวมาดูเลย อยู่ไหนน่ะ
เอลี่อยู่ไหน
ครับปีเตอร์บัคเกอร์เข้าสิงพี่โต
อยู่นี่ อยู่ฐานบู
โอ้โอ
โอ้โหขอบคุณที่บอก
มาโอ้ขอบคุณมากเฮ้ย
สอง
กลับ
คือสแปมไลท์เอา
ไปกลับ
ไฟฐานแดง
จะดีกว่า
ตากล้องนี่เขาทำอะไรวะเนี่ย เขากำลังจะหนีผมนะครับแล้วเขาก็จะรอดไหม
โอ้
จะรอดหรือไม่
ตัวนี้
คุณตวงครับเฮ้ยบูทดิบูทดิบูทเลย
เฮ้ยมันเดก้าโซนิกทีเอ็ดวอลเฮดอีกแล้วเหรอ
บูทดิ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 นั่นแหละ ไหนมันอยู่ไหน
What are you doing หายไปไหนหมดวะเฮ้ยอะไรข้างหลัง
I see you ไม่เลือดก่อน
มันก็ชัดการชัดการชัด
ลูกฟองมันแรง เฟสสเต็ป
บอกว่าจะไม่มีใครหาเจอ
ตบด้วยประแจ
No you kill my friend
กลับบ้านแล้วกลับบ้าน
You kill my friend
อีกนานไหมเนี่ยไป6 นาทีแล้ว
แล้วตุ้งไปเรียกมัน
อยู่ไหนวะ
โทเปล่า
ทำไมวะเนี่ย
จำโทได้เปล่า
มันอยู่ไหนวะ
ต้องเลย
อยู่นี่
What are you doing
เย่
ผมไม่โท
เอ้ยทำไม
เลย
ตอนนี้ถ่ายไป6 นาทีแล้ว
มันกดอยู่เลยกาไม่ได้วะเดี๋ยว
ฮ่าฮ่าฮ่า
แป๊บอันนี้ขอบอกไว้อีกทีถ้าเกิดแบบ
หมูมะนาวทันหมูมะนาวทัน
I am a ทอ
อยู่นี่เธอบอลอยู่นั่นแหละ
หมูมะนาวหมูมะนาวหมูมะนาว
ช่วยพัง
นะเราเจอใครนะใส่หมวกสีขาวหวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า
มัน
ก็หมวกสีขาว
นี่
ทอ
กันทั้งคู่นะ
I am a ทอ
มา
มันก็หมวกสีขาวทั้งคู่นะมันก็หมวกสีขาวทั้งคู่
โถ
มันหมวกสีขาว
อีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ
หลับแน่เลย
ตบด้วยลูก
ใบหน่อยตากล้อง
ทอตบด้วยค้อนเทียน
ทีมแดง
ตากล้องใบหน่อย
Team แดง
โอ้ขอบคุณ
ไปอยู่อะไรตรงกันวันนั้น
อยู่ตรงนั้นแล้วเพื่อนเดี๋ยวเราเฝ้าตรงนี้ไว้เอง
อ๋อ
เป็นโจร 500 ดีกว่าวะ
ไปนะเพื่อน
ตอนนี้ถ่ายไป 7
เดิน
โจร
นาที
500
500มาแล้ว
อีก7อีก7 8 9 10อีก3 นาทีนะอีก3
คอตาย
นาทีจบ
เสียงบ้านตูนี่ดังไหม
จบเหรอ
อีก3 นาที
ไวจังวะ
telefac นี่ telefac โอ้ถ้าเกิด telefac ได้ที่โคตรหา
เสียงบ้านตูมันดังไหม
ไม่
เพชรเหล็กก็ทำเป็นสองอันนี้ดิสอง
คลิป
อะไรวะ เออ ไม่ทำอ่ะ
ทำเป็น part เลยไหมล่ะ
เนี่ย ลองวันนี้มันก็
แล้วมันอยู่ไหนวะไอ
ฮะ
ทำเป็น part เลย
ตัวนั้นน่ะ
โอลีชิต
เอาคลิปตัดแล้วเหรอ
ไปไหน
และน้ำคีอาแฟนบาลานซ์
มันไม่แฟร์เลย
มันอยู่ไหนบอกมาลูกสมุน
มันอยู่ตรงที่ครับกลางครับผม
ไปแล้วไปแล้วอยู่ไม่ได้
อยู่ที่ไหนนะ
ครับกลางมันแปะ teleport ไว้อยู่ครับกลางอ่ะ
โอ้
ทำลายทิ้งแบบ ใครมัน
มา โฟเตอร์อาเฟนบาลานซ์
โซเยอร์แฟนบาลานซ์
แหม รู้แล้วอยู่ไหน
เดี๋ยวนะปรับวิวโมเดลเอฟวีแป๊บ95จัดมายาวๆจำเลยจำเล่นจำเล่น
เฮ้ยล่วงอ๋อรอด
อยู่ไหนวะ What are you doing?
เนกาโซนิกทีเอ็นวอลเฮดอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเอามาตีกันนั่นแหละจัดการจัดการ
คือดิฟิเซอร์แบบนี้แหละ
มันหนีไปแล้ว
ไม่ใครหาเจอนะ
อยู่ที่หนู
เราใบเราอยู่ฐาน
teleport มันต้องอยู่
teleport มันอยู่
บัว
แถวนี้แหละ
เลย
เราอยู่ฐานบัวเราใบ
ไปแล้ว
เลยอยู่ฐานบัว
มันจะแปะ teleport ไว้ยุทธฐานตัวเองแน่นอนเลย กูจำขึ้นหนอน
เนกาโซลิกมาแล้ว
เนกาโซนิกทีเอ็นวอลเฮด
สภาติดลิขสิทธิ์เดนถูก
เงิบ กลับบ้านไม่ไปกินข้าวแล้ว ข้าวหอมไหม
ข้าวมันไก่หน้าปากซอย
ตวงอยู่ไหนวะอยู่มั่งดิ
เออตัวมันหายไปไหนวะอยากรู้
ก็บอกอยู่
ไอ้เฟรเลอยู่ไหนวะ
ต ไปเลยสิตัว
ไหนวะ
ไม่เห็นจริงดิเฮ้ย ผ่านไปเนี่ย
ไหนวะตูไม่เห็นหรือว่ามันไม่เห็น
ไปละ ไปละอีก
ไปยิงอะไรแถวไหนวะ
โซนิกโซนิกโซนิก
ในก้าโซนิกทีเอสเอส
นี่เลย ไอ้
อยู่ไหน
ช่วยด้วย
มาช่วยแล้ว
ไม่ทัน
โจร500
ไม่ทันแล้ว
ตัวแรกตัวแรก
เลยสองชีวิต
มันอยู่ด้วย
โอ้โหจน500จน500ใส่กี่บัต
ไหนใครฆ่าจาน
รอดได้ไงวะน่ะมันรอดได้ไงวะน่ะ
โซน500ใส่แบ็ค
มีหมูมีหมู
ไปไหนแล้ววะ โปเตอร์
เอ้ยขึ้นมาได้ไงวะ